อัปเดตผลงานของพระเอกช่อง 7 ทั้งหมด 32 คน มาเริ่มกันที่เวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง ผลงานของเวียร์ตอนนี้มีหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องกรงน้ำผึ้ง ซึ่งเราก็อาจจะได้รับชมกันในปีหน้า ปีนี้คงจะไม่ทัน เพราะเวียร์เนี่ยเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ และก็เพิ่งกลับมา แถมสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังถ่ายทำละครไม่ค่อยได้ ปีหน้านู่นแหละถึงเราจะได้ดูละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง อ๋อมอรรคพันธ์พระเอกแถวหน้าอีกคนหนึ่งของช่อง ผลงานเรื่องล่าสุดก็จบไปนานมากแล้ว แฟนคลับก็คงคิดถึง ซึ่งผลงานของอ๋อมตอนนี้ที่เตรียมจะถ่ายทำก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้าภาค 3 นั่นเอง ถ้าเร็วที่สุดเราว่าก็คงจะประมาณต้นปีหน้านะคะ ถึงจะได้รับชมกัน มิกค์ ทองระย้า พระเอกสุดฮอต ตอนนี้มีผลงานถึง 2 เรื่อง เรื่องแรกก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจ อีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลา ผลงาน 2 เรื่อง แต่ได้ร่วมงานกับนางเอกถึง 4 คน ไมค์ ภัทรเดช พระเอกแถวหน้าอีกคนหนึ่งของช่อง ผลงานเรื่องล่าสุดเพิ่งจบไป ก็คือละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก และตอนนี้ก็ยังไม่มีผลงานเรื่องใหม่ แต่ช่อง 7 ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า ไมค์ต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมมีผลงานเรื่องใหม่เร็วๆนี้ ก็ต้องรอทางช่องเนี่ยออกมาเปิดโผกันอย่างเป็นทางการก่อน ว่าผลงานเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เอส กันตพงศ์พระเอกมาดเข้ม ตอนนี้มีผลงานสุดปัง ออนแอร์อยู่ ก็คือละครเรื่องแม่เบี้ย แต่ผลงานเรื่องใหม่ยังไม่มี ก็ต้องรอทางช่องออกมาเปิดโผกันก่อน บิ๊กเอ็ม กิตติฤทธิ์ผลงานของบิ๊กเอ็มตอนนี้มีถึง 2 เรื่องเลย เรื่องแรกก็คือละครเรื่องเจ้าสาวจำเลย และอีกเรื่องหนึ่งกับการขึ้นแท่นเป็นป๋าดันนางเอกน้องใหม่ สกาย ในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ ธันวาสุริยะจักร พระเอกมากฝีมืออีกหนึ่งคน ผลงานเรื่องล่าสุดเพิ่งจบไป หลงกลิ่นจันทร์ ส่วนผลงานเรื่องใหม่ เรื่องพริกกับเกลือ บูมกิตก้องพระเอกมากฝีมือ ตอนนี้มีผลงานฟอร์มยักษ์อยู่หนึ่งเรื่อง ก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย แต่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เขาจะมีผลงานเรื่องใหม่ถึง2เรื่อง ก็มารอลุ้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ออฟชนะพล พระเอกนักบู๊ เตรียมมีผลงานบู๊สุดปังของค่ายอาฉลองภักดีวิจิตรในละครเรื่องหุบพญาเสือ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องปางเสน่หา ถ้าพูดถึงพระเอกสุดฮอตช่อง 7 ก็ต้องมีชื่อของเขาคนนี้ไปด้วย เข้มหัสวีร์ ตอนนี้มีผลงานเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และที่เพิ่งเปิดโผไปไม่นาน ก็คือละครบู๊สุดมัน เรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง แล้วก็ไปรับเชิญในละครภาคต่อ เรื่องบ่วงวิมาลา พระเอกสายบู๊อีกหนึ่งคนของช่อง 7 หลุยเฮดผลงานส่วนใหญ่ของเขาก็จะมีแต่ละครบู๊ก็เลยยกให้เป็นพระเอกสายบู๊อีกคนนึง แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลงานเรื่องใหม่ รอการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากทางช่องอีกทีนะคะทุกคน แบงค์อาทิตย์ ผลงานเรื่องล่าสุดเพิ่งจบไป เรื่องคทาสิงห์และผลงานเรื่องใหม่ที่เพิ่งเปิดโผไปได้ไม่นาน ก็คือละครฟอร์มยักษ์ของช่อง เรื่องเพลิงกินนารี โดนัทภัทรพล พระเอกดาวรุ่งที่ช่องกำลังดันสุดๆ ตอนนี้งานแน่นมาก มีถึง 3 เรื่องเลย เรื่องแรกก็คือละครเรื่องรางรักพรางใจ แล้วก็ละครเรื่องเสาห้า และอีกเรื่องหนึ่งเพิ่งเปิดโผไป ก็คือเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ โก้วศินทร์พระเอกที่หลายคนคิดถึง เพราะว่าผลงานเรื่องล่าสุดของเขาก็จบไปนานมากแล้ว ตอนนี้โก้ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครหลังข่าวแล้วนะคะ ในละครเรื่องปางเสน่หาและอีกเรื่องหนึ่งที่เตรียมจะประกบคู่กับมุกดา อันนี้ก็ต้องรอทางช่องออกมาเปิดเผยชื่อเรื่องก่อน ซึ่งรอมานานมากแล้ว ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลย ยูโรยศวรรธน์คนนี้ก็ฮอตไม่แพ้ใคร ตอนนี้มีผลงานถึง2เรื่อง เรื่องแรกก็คือละครเรื่องสามีชั่วคืน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครฟอร์มยักษ์ของช่อง เรื่องเข็มซ่อนปลาย จินจินนะ ผลงานที่ on air อยู่ตอนนี้ก็คือละครสุดปังเรื่องแม่เบี้ย และมีผลงานเรื่องใหม่ถึง2เรื่อง เรื่องแรกก็คือละครเย็น เรื่องสาวสองวิญญาณ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครบู๊สุดมัน เรื่องเสาห้า บอสชนะการพระเอกฝีมือดีคนหนึ่งของช่อง 7 หลังจากจบละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ก็ทำให้หลายคนชื่นชมในฝีมือการแสดง เพราะว่าดีมาก รวมถึงเราด้วยที่ชื่นชม ตอนนี้เขามีผลงานเรื่องใหม่อยู่หนึ่งเรื่อง ก็คือละครบู๊เรื่องเสาห้านั่นเอง บิววรพล เป็นพระเอกละครเย็นมาหลายเรื่องแล้ว เตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครหลังข่าวแล้วจ้า ที่ on air แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องเกาะรักก้นหัวใจ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครฟอร์มยักษ์ของช่อง เรื่องสร้อยนาคี เกสพล พระเอกรองที่งานแน่นมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นพระรองมาหลายเรื่องแล้ว แต่ผลงานก็แน่นมาก ช่องดันสุดๆเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่พระเอกก็เถอะ ตอนนี้มีผลงานถึง2เรื่อง เรื่องแรกก็คือละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครบู๊สุดมัน เรื่องเสาห้า อั๋นอัครพัฒน์ผลงานที่ on air อยู่ตอนนี้ ก็คือละครเย็นเรื่องทานตะวันสีเพลิง ผลงานเรื่องใหม่เป็นพระรองในละครหลังข่าวเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ แชปวรากร ผลงานเรื่องล่าสุดเพิ่งจบไปกับบทพระรองในละครเรื่องคทาสิงห์ผลงานที่เป็นพระเอกละครเย็นเรื่องใหม่ก็คือละครเรื่องนางสาวส้มหล่น เบนสันติราช พี่ใหญ่แต่หน้าเด็ก ตอนนี้นะคะเบนสันติราชมีผลงานถึง2เรื่อง เรื่องแรกกับการเป็นพระรอง ในละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และบทพระเอกในละครเย็นเรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ เมฆจุติ ตอนนี้มีผลงานถึง2เรื่อง เรื่องแรกกับการเป็นพระเอกละครเย็น ในละครรีเมคสุดปัง เรื่องธิดาวานร และอีกเรื่องหนึ่งเป็นพระรองในละครเรื่องบ่วงวิมาลา โอลัทที ผลงานที่ on air อยู่ตอนนี้ ก็คือละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจ ผลงานเรื่องใหม่มีถึง2เรื่อง ก็คือละครเรื่องลางรักพรางใจ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครบู๊ฟอร์มยักษ์ เรื่องเสาห้านั่นเอง บอมพงศกร มีผลงานอยู่2เรื่องตอนนี้ เรื่องแรกกับการเป็นพระเอกรอง ในละครเรื่องสามีชั่วคืน และบทพระเอกในละครซิทคอม เรื่องรักสุดซอย โหนธนากร พระเอกงานแน่น มีผลงานถึง3เรื่องเลยตอนนี้ เรื่องแรกก็คือละครเรื่องสายเปย์เป็นละครเย็นสุดดราม่า อีกเรื่องหนึ่งกับการเป็นพระเอกรอง ในละครหลังข่าวเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง และบทพระเอกในละครซิทคอม เรื่องผู้ใหญ่โย่ง ปิ๊กณัฐชัย ตอนนี้มีผลงานเรื่องใหม่ถึง2เรื่อง เป็นพระเอกรองทั้ง2เรื่องเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครฟอร์มยักษ์ของช่อง เรื่องสร้อยนาคี ไต้ฝุ่นตากเพชร พระรองอีกคนหนึ่งของช่อง7ตอนนี้มีผลงานถึง2เรื่อง เรื่องแรกก็คือหมอลำซัมเมอร์ซึ่งเป็นพระเอกรอง ละครหลังข่าว อีกเรื่องหนึ่งกับบทพระเอกในละครซิทคอม เรื่องกองป่วนกวนเหลือเชื่อ ภูมิเกียรติภูมิ พระเอกดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของช่อง7ตอนนี้มีผลงานถึง2เรื่อง เรื่องแรกกับบทพระรองละครเย็นในละครเรื่องสาวสองวิญญาณ และอีกเรื่องหนึ่งกับบทพระรองละครหลังข่าวในละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาค3ฟิล์มกัญญกิจพระเอกน้องใหม่ช่อง7ตอนนี้มีผลงานถึง2เรื่อง เรื่องแรกกับบทพระรองในละครหลังข่าวเรื่องพริกกับเกลือ และอีกเรื่องหนึ่งกับบทพระเอกละครหลังข่าวในละครบู๊สุดมันของค่ายอาฉลองภักดีวิจิตรก็คือละครเรื่องปล้นลอยฟ้านั่นเอง บิวณัฐพล พระเอกคนนี้เป็นพระรองมาหลายเรื่องแล้วฉายแววมาหลายเรื่องแล้ว จนตอนนี้ช่อง7ดันขึ้นมาเป็นพระเอกแล้วจ้า ในละครเย็นเรื่องคุ้งเสน่หาประกบคู่กับชิงชิง มาปิดท้ายกันที่คนนี้ไตจักรพัฒน์ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ใช่พระเอก แต่ฝีมือดีมาก หลายคนชื่นชมจากผลงานเรื่องล่าสุด หลงกลิ่นจันทร์ตอนนี้เขามีผลงานอยู่หนึ่งเรื่อง ก็คือเรื่องพริกกับเกลือ และคลิปนี้ก็คือการมาอัปเดตผลงานของพระเอกช่อง7คลิปนี้มีทั้งหมด 32 คน คุณชอบใครและรอดูผลงานของใครอยู่ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ